คุณทั้งหลายหยิบลีลากรรมของสตรีสมัยพุทธกาลมาเล่าต่อผู้เขียนก็อาจารย์วศิน อินทสระหนึ่งในฆราวาสประกาศธรรมในยุคก่อน คุณทั้งหลายครับ ในเรื่องราวอันน่าพิศวงยังมีอยู่เรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องที่แสดงถึงพุทธานุภาพอันน่าอัศจรรย์มาก เรื่องราวเป็นเรื่องของนางสุปวาสาโกริยธิดา ถามคุณเวลานี้สั้นๆเลยครับ มีคำไหนที่คุณเคยได้ยินมาก่อนไหม นางสุปวาสาเคยได้ยินชื่อนี้ไหม โกริยะเคยได้ยินชื่อนี้ไหมธิดา คุณคุ้นเคยกับคำไหนบ้าง สุปาวาสานี่ชื่อนางอยู่แล้วคุณอาจจะไม่คุ้นเท่าไหร่โกริยะนี่คุณคุ้นคุ้นไหม ใครตอบได้บ้างว่าโกริยะคืออะไรคุณคือสุดยอดแฟนพันธุ์แท้พุทธศาสนาครับ ชาวธรรมปัญญาใครตอบได้ครับ วันนี้หัวหน้าชั้นไม่อยู่ด้วยหัวหน้าชั้นเป็นคุณหมิง แล้วเหตุอัศจรรย์คุณเห็นภาพหรือยัง ไปคนละไฟไปคนละที่ไปคนละทริปอีกทีมนึงจะไปอินเดียอีกทีมนึงจะไปจีน เจอกันที่สนามบินซะอย่างนั้นกระแสบุญมันดึงหากันพี่แป๋วพี่ตันพี่รัตคุณลอยเจ้าหญิงอ้วน ไม่มีใครตอบได้แม้แต่คนเดียวหรือว่าโกริยะคืออะไร อ่ะศากยะคุณไหม เฮ้ยเริ่มคุ้นว่ะอาจารย์ ศากยะนี่คุ้นคุ้น ตอนนี้มีแต่ธรรมปัญญาสวัสดียังไม่มีคำตอบฮะ คุณทั้งหลายครับ หากแม้นคุณได้ยินคำว่าศากยะจงรู้เลยว่านั่นคือโคตรวงของพระพุทธเจ้าครับ นั่นคือวงฝ่ายบิดาของพระพุทธเจ้าคือวงศากยะครับศากยะวงศากยะบุตร แล้วโกริยะล่ะ โกริยะคือวงฝ่ายมารดาครับ ศากยะมีนครหลวงอยู่ที่กบิลพัสคุ้นไหม โกริยะนครหลวงคือเทวทหะอ๋อ ที่พระนางสิริมหามายาจะเสด็จกลับไปคลอดลูก ทำประสูติการที่เทวทหะคือวงโกริยะ ใช่คืออย่างนั้นแหละ เรียนรู้ธรรมะกันก็ปิติยิ่งๆแต่ไม่รู้อะไรเลยฮะ แล้วเวลาถึงขั้นที่จะบรรลุธรรมแล้วเธอจะบรรลุได้อย่างไรเมื่อเธอไม่สามารถจับหลักอะไรได้เลยฮะ ได้แค่ปิติเป็นแค่เอกัคคตารมณ์คืออารมณ์ที่เป็นหนึ่งในสมถะเท่านั้นนะปิติ เป็นตัวนำส่งเพราะสุดท้ายแล้ว ในวิปัสสนาภูมิปิติ ไม่ได้นำส่งนะฮะเพราะไม่ติดสุขไม่ติดทุกข์ไม่ติดบุญไม่ติดบาป กิริยาของวิปัสสนานั้นพิจารณาสรรพสิ่งตามความจริงเห็นไหมล่ะ เพราะมีวิชาจึงรู้ไง เพราะไม่มีวิชาก็ไม่รู้ปิติยิ่งๆอย่างเดียวไม่รู้อะไรเลย ทำบุญเป็นล้านๆได้บุญน้อยมากเพราะ ไม่ได้น้อมในกิจแห่งบุญนั้นไม่ได้รู้ด้วยว่าเขาทำอะไรรู้แค่ว่าถวายไปเถอะ ได้บุญเยอะเนี่ยพระอรหันต์รู้แค่นี้ ชัดไหมล่ะ คุณทั้งหลายครับ นางสุปวาสาโกริยธิดานางตั้งครรภ์อยู่เจ็ดปีครับ และครั้นจะคลอดบุตรก็ปวดครรภ์อยู่เจ็ดวัน นางได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัส นางครวญครางด้วยความเจ็บปวดทุรนทุรายคุณทั้งหลาย ทุกขเวทนารวมลงสู่คนคลอดลูก คือคนเจ็บท้องคลอดนี่ครูส้มบอกว่ายิ่งกว่าเหนืออื่นใดมันทรมานยิ่งยิ่งฮะ แล้วยิ่งตอนสภาวะคลอดแล้วมีการวัดระดับความเจ็บแล้วนะครับโดยนักวิทยาศาสตร์นะครับใช้อุปกรณ์ในการวัดความเจ็บเนี่ยค่าความเจ็บของการคลอดลูกเท่ากับกระดูกหักประมาณเกือบห้าสิบท่อนนะ พร้อมๆกัน มันทรมานมาก แต่เพื่อที่มารดาจะได้ยินเสียงร้องของชีวิตน้อยที่กำเนิดใหม่นั้น มันเป็นเสียงร้องที่กลบความเจ็บปวดทั้งหลายรู้ว่าลูกของแม่แข็งแรงรู้ว่าลูกของแม่ปลอดภัยรู้ว่าลูกของแม่มีชีวิต นี่แหละเสียงของเด็กๆที่เกิดขึ้นมาณเวลาของการคลอดนั้นจึงกลบความเจ็บปวดนั้นของแม่เสียสิ้น คุณทั้งหลาย นางสุปวาสาทิโกริยธิดาตั้งครรภ์อยู่ตั้งเจ็ดปีปวดท้องอยู่เจ็ดวัน ทรมานครวญครางแต่ครับ คุณรู้ไหมว่าอะไรยึดเหนี่ยวใจเธอไว้ครับ ในใจของนางนั้นมีอยู่หนึ่งเดียวเลยครับข้าพเจ้าน้อมพุทธานุสติเป็นอารมณ์ขอพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งข้าพเจ้า ในตลอดเวลาที่นางรู้สึกว่าชีวิตนางตกอยู่ในอันตรายดุจดั่งศิลาที่แขวนอยู่บนเส้นด้ายน้อยๆพร้อมที่เส้นด้ายจะขาดผึง นางจึงขอร้องว่าพี่จ๋าน้องไม่ไหวแล้วได้โปรดไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพี่ไปกราบเบื้องพระยุคลบาทเพื่อกราบทูลข้อความสำคัญ น้องหญิงจะให้พี่ไปกราบพระพุทธเจ้าแล้วทูลว่าอย่างไร ท่านพี่จงไปพูดตามนี้ ไปกราบแทบบาทพระศาสดาและพูดว่า ข้าแต่พระมหาสมณะ บัดนี้นางสุปาวาสาโกริยธิดาตั้งครรภ์มาเจ็ดปีปวดครรภ์อยู่เจ็ดวัน นางทุกขเวทนาแสนสาหัสอันตรายแห่งชีวิตกำลังจะมาถึงนางในไม่ช้า แต่นางระลึกถึงเพียงพระผู้มีพระภาคและ ให้ข้าพุทธเจ้านี้เป็นตัวแทนมากราบเบื้องพระยุคลบาทด้วยเสียงกล้าวสาธุสาธุสาธุครับ ให้สามีไปกราบพุทธเจ้าครับเป็นตัวแทนนางปวดท้องนางไปไม่ไหวครับ นางไปไม่ไหว คุณฟังเรื่องนี้ให้ดีครับ มันจะเป็นการทดสอบศรัทธาของคุณว่าคุณเป็นศรัทธาต่อพุทธเจ้าระดับไหน สามีของนางจึงได้ไปเฝ้าพระพุทธองค์และกราบทูลตามคำขอของนางทั้งสิ้น บัดนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นนาถะแห่งโลก ที่เป็นที่พึ่งแห่งโลกนี้ จึงได้เอ่ยพุทธดำรัสว่า ขอนางสุปวาสาโกริยธิดา จงมีความสุขอันหาโรคภัยมิได้เทินครับ เพียงพุทธพจน์ประทานพรออกมาด้วยสัจจวาจาพุทธเจ้ากล่าวคำจริงเท่านั้นครับ พลันที่พระมุนีดำรัสจบลง บุตรของนางคลอดได้โดยง่ายวินาทีเดียวกันนั้นครับ ครั้นเมื่อสวามีกลับมาถึงบ้าน นางสุปาวาสาคลอดบุตรง่ายเรียบร้อยแล้ว บุตรและมารดาปลอดภัยเกษมสำราญดี นางและสามีต่างชื่นชมโสมนัสในมหาพุทธานุภาพของพุทธเจ้าเป็นอย่างยิ่ง ได้พนมมือและกล่าวขึ้นพร้อมๆกันว่า พระพุทธเจ้าของเรา มีพระคุณหาประมาณมิได้ พระพุทธเจ้าของเรามีพระคุณหาประมาณมิได้พระพุทธเจ้าของเรามีพระคุณหาประมาณมิได้สาธุครับเป็นไงคุณ คุณรู้สึกหรือยัง ถ้าคุณอ่านเองมันก็คือแค่ตัวอักษรอาจารย์นำส่งถอดรหัสเน้นย้ำและชี้ชัดว่าการมีพุทธานุสติเป็นอารมณ์คือการเชื่ออย่างสุดจิตสุดใจด้วยมหาศรัทธาปสาทะ มีจิตเลื่อมใสด้วยใจเบิกบานเชื่อในพุทธานุภาพของพุทธเจ้าอย่างเต็มจิตเต็มใจในพระพุทธคุณของพุทธเจ้า อันประกอบด้วยสามองค์ประกอบประการหนึ่งคือพระปัญญาธิคุณอันเป็นเลิศ รู้แจ้งในสรรพสิ่งทั้งปวง ในพระวิสุทธิคุณอันเป็นเลิศคือรู้ในสิ่งอันเป็นความบริสุทธิ์นั้นปราศจากสิ่งเคลือบแคลงสงสัยปราศจากกิเลสใดๆและประกอบด้วยพระเมตตาที่คุณคือเมตตาในการให้สัตว์โลกได้พ้นทุกข์ไม่มีประมาณ นึกอย่างนี้ได้จิตคุณจะตื่นรู้และเบิกบาน ตรงกันข้ามคุณไปกราบพระประธานว่าขอข้าพเจ้าได้โชคได้ลาภนู่นนี่นั่นสรรพสิ่งรางวัลนู่นนี่นั่นขอให้ ผ่านพ้นนู่นนี่นั่น ขออย่างเดียวเลยฮะคุณ ไม่ได้มีจิตระลึกอย่างนี้ อานุภาพของพุทธานุภาพนั้นมีไม่มีประมาณอยู่แล้วย่อมไม่น้อมลงมาเพราะมันคนละคลื่นกันครับ มันคนละคลื่นคนละเจตนาจึงสอนเสมอว่า ทำบุญมันทำง่ายนะทุกคนแต่สร้างบุญมันสร้างยากมันอย่างนี้ล่ะ ครูส้มอยู่บ้านดีๆแท้ๆอาจารย์ไปทำงาน รถสารถี วี ไอ พี มาเทียบรับครูส้มอย่างไร ครูส้มอยู่บ้านแท้ๆจะถือกล้องถ่ายตัวเองก็ยังส่ง น้องนันมาถือให้ แบกถาด หุ้มฟอยล์ช่วยประกอบอาหาร อยากแม้ได้ธัญพืชใดๆก็ปรากฏเกิดอยู่ในห้างใกล้ๆบ้านเพียงเดินเท้าไปถึงก็ได้ของดีมา ประกอบด้วยจิตเจตนาไปถึงเวลาถวายก็ยังมีทีมสนับสนุนพี่รุจาภาพี่จารุตคุณจอยปรากฏตัวเป็นเพื่อนเคียงข้างในการสร้างบารมีไม่เคยเดียวดายในการสร้างบุญชัดไหม โดยไม่ได้นัดหมายนะคุณส้มบอก คุณทั้งหลายครับ พระพุทธเจ้ามีพระคุณหาประมาณไม่ได้แล้วจึงได้เอ่ยตอบมาว่าพระธรรมนั้นมีพระคุณหาประมาณไม่ได้และพระสงฆ์มีพระคุณหาประมาณไม่ได้เกิดเป็นสามครั้งเช่นเดียวกัน ในวันต่อมาครับ นางให้พระสวามีไปอาราธนาพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์เพื่อมารับภัตกิจณบ้านนี้หนึ่งสัปดาห์คือเจ็ดวันต่อเนื่องครับ ที่บ้านนี้ แต่เป็นเวลาเดียวกันนั้นพระพุทธเจ้าได้รับอาราธนาของอุบาสกผู้หนึ่งไว้แล้วครับ ซึ่ง อุบาสกนี้ก็ไม่ใช่คนธรรมดานะเป็นถึงผู้อุปถากพระโมคคัลลานะ อัครสาวกเบื้องซ้ายพระพุทธเจ้าด้วยครับ พระตถาคต จึงให้พระโมคคัลลานะเข้าเฝ้า และทรงเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง แล้วทรงดำรัสว่าครับ ดูก่อนโมคคัลลานะ เธอพึงไปยังบ้านอุบาสกผู้นั้น แล้วกล่าวขอเลื่อนการนิมนต์ของเขาไปสัปดาห์หน้า เขาผู้นั้นจะขัดข้องหรือไม่ ถ้าเขาขัดข้อง เราจะได้ไม่ต้องรับอาราธนาไปบ้านนางสุปวาสาเห็นไหมครับคุณพระพุทธเจ้าของเรา ไม่ใช่ไม่ใช่นึกจะอยากจะเลื่อนก็เลื่อนเลยไม่ใช่ครับ ให้พระโมคคัลลานะซึ่งอุบาสกคนนั้น เป็นอุปถากอยู่ ไปบ้านนั้นก่อนไปถามว่าถ้าเลื่อนอีกหนึ่งสัปดาห์ จะได้ไหม ถ้าเขาขัดข้องก็ไปตามเดิม ยังไม่ต้องรับของนางสุปาวาสา ซึ่ง จะเป็นยังไงล่ะคุณน่าสนใจมาก พระโมคคัลลานะนั้นอัครสาวกเบื้องซ้ายรับพุทธบัญชาเหนือเศียรเกล้าไปหาอุบาสกผู้นั้นและบอกตามพุทธบัญชาอุบาสกทราบแล้วครับ อ่ะคุณว่าได้ไม่ได้อ่ะ กฎหนึ่งแปลว่าได้กฎสองว่าไม่ได้คุณว่าไงเรื่องนี้ กฎสามได้แต่มีเงื่อนไขอ่ะให้สามข้อ เอาไง หนึ่งได้สองไม่ได้สามได้แบบมีเงื่อนไขคุณเอาอะไร กดสิ ลองตอบสิ เวลาห้าทุ่มนี้แหละตอบปัญหาธรรมะดีนักแหละเทวดาตอบแล้วนะฮะมนุษย์ตอบด้วยฮะ คุณอ้อสรินตอบหนึ่งได้นะฮะ ก็คือหนึ่งได้โดยไม่มีเงื่อนไขสองไม่ได้สามได้โดยมีเงื่อนไขนะชัดเจน ตอบมาคนเดียวนะอ้อสรินคนอื่นแล้วฮะคิดอยู่เหรอ ยากขนาดนั้นใช่เหรอ ตอบจากความคิดแรก หนูแมมตอบสามได้แบบมีเงื่อนไขหมวยเปียตอบได้โดยไม่มีเงื่อนไข อาจจะไม่ได้ก็ได้นะ ไม่มีใครตอบสองเหรอ คุณยศว่าได้โดยไม่มีเงื่อนไขจวีวันว่าได้ คุณแหม่มลิปปินคอร์ดว่าได้แต่มีเงื่อนไข คุณเบนว่าได้โดยไม่มีเงื่อนไข ไม่มีใครว่าไม่ได้เลยเหรออาจจะไม่ได้ก็ได้นะอุตส่าห์นิมนต์พุทธเจ้าอ่ะไม่ใช่ง่ายๆนะ อาจารย์แม่ว่าได้โดยมีเงื่อนไข คุณชวีวันว่าได้โดยไม่มีโดยไม่มีเงื่อนไขตัวเล็กว่าได้แบบมีเงื่อนไข ตอนนี้มีหนึ่งกับสาม หนึ่งกับสามครับ เวลาคนฟังเขาจะได้สนุกไงคนฟังทีหลังเออเว้ยฟังที่นี่มีปัญญานี่ว่าให้เราคิดตามเราก็คิดตามแล้วก็พิจารณาดูซิ ว่าไง คุณยศบอกว่าได้แบบไม่มีเงื่อนไข ครบไหม อ่ะ โมทนากับทุกคำตอบนี่คือการกล้าการแสดงความเห็นทางธรรมแปลว่าเธอได้อยู่ในธรรมสวนะนับเป็นมงคลชีวิตการสนทนาธรรมตามกาลเวลานับเป็นมงคลชีวิตนับเป็นบุญกิริยาครับเธอได้บุญทันทีแล้วนะณเวลานี้ ส่วนคนที่ไม่ตอบก็ได้แค่ส่วนของบุญโมทนานะ เป็นส่วนที่น้อยลงไปกว่านี้เพราะไม่ได้ลงมือกระทำเองชัดนะเคลียร์ คุณทั้งหลายครับ คำตอบครับ ข้อนี้ครับ อุบาสกนั้นรับทราบครับ เขาพนมมือขึ้นครับ ข้าแต่พระพุทธเจ้าข้าแต่พระคุณเจ้า ถ้าแม้นพระคุณเจ้าจะรับรองหรือประกันในเหตุสามอย่างข้าพเจ้าจะยินยอมให้เลื่อนไปหนึ่งสัปดาห์ได้แต่ถ้าพระคุณเจ้ารับรองไม่ได้ข้าพเจ้าไม่ยินยอมครับอ้าว พระโมคคัลลานะถามทันทีแล้วดูก่อนอุบาสกเหตุสามประการที่ว่าประกันนั้นมีอะไรบ้าง อุบาสกนั้นพูดทันทีข้าแต่พระคุณเจ้า ถ้าท่านจะรับรองว่า หนึ่งโภคทรัพย์ของข้าพเจ้าจะไม่เสื่อมสิ้นพินาศไปด้วยเหตุใดเหตุหนึ่ง ก่อนถึงวันถวายอ่ะ คือไม่ใช่ทรัพย์แบบเลื่อนแล้วนะแต่พอไปถึงอาทิตย์หน้าตังหมดไง เออ จะรับรองได้ไหมว่าข้าพเจ้าจะมีเงินเท่าวันนี้ที่จะทำเนี่ย ประการที่สอง ชีวิตข้าพเจ้าจะไม่มีอันตรายเกิดขึ้นคือตายก่อนถึงวันที่จะได้ทำบุญใช่ไหมผู้คุณเจ้ารับรองได้ไหม ประการที่สามศรัทธาข้าพเจ้าจนกว่าจะถึงวันนั้นน่ะจะไม่หมดไปก่อนใช่ไหม ถ้าพระคุณเจ้า ประกันเหตุสามประการนี้ได้คือทรัพย์ไม่หมด ชีวิตไม่หมดศรัทธาไม่หมด ข้าพเจ้ายอมเลื่อนหนึ่งสัปดาห์ให้ครับ คุณทั้งหลายครับ แปลว่าคำตอบของข้อนี้ตอบอะไรครับ ตอบสามคือได้แบบมีเงื่อนไขนะครับ โมทนาบุญนะฮะ สุดยอดไหมคุณ มันสะท้อนกลับสู่เราทันทีเลยเว้ย เฮ้ยวันนี้ กูมีกำลังอยู่ไหมเนี่ย อ่ะพอมี ชีวิตอ่ะ พอมีอยู่ ศรัทธาล่ะ ขึ้นขึ้นลงลง เต็มบ้างพร่องบ้างเหมือนอย่างพระจันทร์เลยอาจารย์บางวันก็ฟูเต็มเลยบางวันก็เหี่ยวแห้งเหลือเกิน บางวันก็บนกลด่าชะตาชีวิตว่าไปนะ คุณคนกลด่าชะตาชีวิตจะได้ดีไหม เขาดึงดูดพลังบวกหรือพลังงานลบถามก่อน ดึงดูดพลังงานลบสู่ตัว แล้วความคิดเขาจะเป็นลบหรือเป็นบวกนะ เป็นลบ พูดล่ะ ก็ลบ การใช้ชีวิตลบลบหมดเลยแล้วทำไมยังดึงกลับมาล่ะ เพราะเขาไม่มีวิชาไงคุณ แต่คุณทุกคนที่ฟังที่นี่อยู่นะเวลานี้คุณมีวิชาครับ วิชาเกิดขึ้นเพราะพระพุทธเจ้าได้ทรงรู้ในวิชาสามนั้นแล้วไง ตรัสรู้ในไตรรัตนญาณนั้นแล้วไง และประกาศธรรมนี้ในศาสนานี้ สองพันหกร้อย กว่าปีมาแล้วไง ชัดเจนครับ คุณทั้งหลาย พระโมคคัลลานะผู้เป็นเลิศทางฤทธิ์ที่สุด ส่ง ส่งเข้าสมาบัติครับนิ่งสงบอยู่ครู่หนึ่งไม่ตอบทันทีนะ ต้องใช้ปัญญาก่อนคุณ แล้วท่านก็ลืมตาขึ้นมาแล้วพูดว่าครับ ดูก่อนอุบาสก อาตมาเป็น ปาติโภคะให้ท่านได้สองประการ คือรับรองได้หนึ่งคือ ทรัพย์ท่านไม่เสื่อมแน่เมื่อถึงวันนั้นท่านจะมีทรัพย์บริบูรณ์ พอที่จะทำทานมหาทานได้แน่ๆสอง ชีวิตท่านจะไม่สิ้นหรือเป็นอันตรายใดๆในเจ็ดวันนี้ อาตมารับรองได้สองข้อ ส่วนข้อที่สามนั้น ศรัทธาของท่านอาตมารับรองให้ไม่ได้หรอก เพราะศรัทธานั้นเกิดขึ้นในใจของผู้ใดย่อมเกิดความศรัทธาด้วยตัวเขาเองนั้น หาได้เกิดจากคนอื่นมาบังคับให้มีหรือไม่มีมาชี้ว่าใช่หรือไม่ใช่ได้ หากท่านมั่นใจว่าตนเป็นผู้มีศรัทธามั่นคง ก็จง พิจารณาเองเถิดคุณอุบาสกพนมมือขึ้นเลย ข้าพเจ้า ขอยินยอมเลื่อน เหตุแห่งการทำบุญถวายพุทธเจ้าและพระอริยสงฆ์ ไปอีกหนึ่งสัปดาห์ข้าพเจ้ามั่นใจในเต็มจิตเต็มใจว่าศรัทธาข้าพเจ้าไม่เปลี่ยนแปลงครับโอ้สาธุครับสาธุสาธุสุดเลยคุณเรื่องนี้ วันนี้คือลีลาที่แบบดีเหลือเกิน แล้วมันสะท้อนออกมาในสิ่งที่ธรรมปัญญาทำไง ผู้ไม่มีศรัทธาเขาก็ไม่ได้มาไง คนมีศรัทธาก็นั่งสลอนกันอยู่ตรงเนี้ย ที่ลอยฟ้ากันอีกเยอะแยะ ทำไมล่ะ ก็ศรัทธานำมาทั้งนั้นแหละ แล้วจึงนำมาสร้างปัญญาต่อไปด้วยไง ศรัทธานี้จึงประกอบด้วยปัญญาจึงเป็นศรัทธาปสาทะ ศรัทธาคือเชื่อปสาทะคือเลื่อมใสครับ หากมีแค่เชื่อไม่ไหวนะ ต้องมีปสาทะคือเลื่อมใสไปด้วย เราเลื่อมใสในพระพุทธคุณนั้น เราเลื่อมใสใสในพระธรรมคุณนั้น เราเลื่อมใสในพระสังฆคุณนั้น เลื่อมใสในพ่อแม่ครูอาจารย์นั้น เราจึงมารวมกันอยู่ที่นี่ นี่ชื่อว่าไลฟ์ธรรมปัญญาครับ สาธุการครับ สุดๆนะคุณ เรื่องราววันนี้ พลานุภาพมันสูงส่งมากครับ คุณทั้งหลาย อุบาสกนั้นบอกว่าข้าพเจ้ามีศรัทธามั่น ยอมเลื่อนครับ ให้ไปสัปดาห์หน้า ให้หญิงผู้คลอดบุตรได้มีโอกาสก่อน คือเธอก็อ่อนแอไปไปทำเองก็ไม่ได้ไง ในระหว่างนั้นที่เขาไม่ได้ไม่ได้มีพุทธเจ้านิมนต์มาบ้าน เขายังไปตักบาตรไปทำบุญที่เชตวันได้ไง นึกออกปะ เออ หรือแม้กระทั่งไปร่วมงานบุญที่บ้านนางสุปาวาสาก็ยังได้เลย จริงไหม คุณทั้งหลาย ปรากฏว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและมีพระสงฆ์อรหันตขีณาสพเป็นบริวาร จึงได้เสด็จไปเสวยภัตตาหารณบ้านนางสุปาวาสาเป็นเวลาเจ็ดวัน ปรากฏมีวันหนึ่งครับ พระพุทธเจ้าทรงตรัสถามนางว่า สุปวาสา เธออุ้มครรภ์อยู่เจ็ดปี ปวดครรภ์อยู่เจ็ดวัน ทุกขเวทนาอย่างนี้แล้ว เธอยังปรารถนาจะมีบุตรอีกหรือไม่ครับ เป็นคำถามพระพุทธเจ้าที่แบบแทงเข้าลงใจดำเลยนะ ตั้งท้องก็ตั้งเจ็ดปี ปวดท้องทรมานอยู่เจ็ดวัน ยังจะมีบุตรไหม นางสุปาวาสาพนมมือขึ้นครับ และนางบอกว่า ข้าพระองค์ยังปรารถนาจะมีได้อีกถึงเจ็ดครั้งทีเดียวพระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าจึงเปล่งอุทานคาถาเวลานั้นครับ สุปาวาสาเอ๋ย มักจะเป็นอย่างนี้แหละ สิ่งที่ไม่น่ายินดี มักจะปลอมมาในรูปที่น่ายินดี สิ่งที่ไม่น่ารัก มักจะมาในรูปแบบของสิ่งน่ารัก ความทุกข์นั้นมักจะแฝงมาในรูปของความสุข ดังนั้นคนจึงประมาทและมัวเมากันนัก เพราะไม่ได้ ตอนนี้ใช้ไม่ได้ ต้องรอ ต้องรอจนกว่าจะออกอากาศเสร็จ <laughs> ไม่ได้ ทำตอนนี้ไม่ได้ พี่โนนี้มาถามว่าจะใช้ โอ ที พี จากเครื่องของคุณพ่อ ตอนนี้ไม่ได้นะ <laughs> อย่าเอากิจตนมาขวางกิจโลก <laughs> พูดแบบหลวงตามหาบัว สิ่งที่ไม่น่ายินดีจะปลอมมาในรูปแบบของความน่ายินดี สิ่งไม่น่ารักมักจะมาในรูปของสิ่งน่ารัก ความทุกข์จะมาในรูปของความสุข คนเราจึงประมาทและมัวเมา เพราะหลงในรูปนั้นหาได้ ซึ้งในแก่น คุณทั้งหลาย พุทธานุภาพนั้นจึงแสดงชัดเจนไว้ว่า เมื่อเราเข้าใจเหตุแห่งทุกข์เราจึงดับทุกข์นั้นได้ เมื่อเรารู้เหตุแห่งสุขเราจึงมีทางดำเนินนั้นได้ สุดท้ายเราจึงไม่ติดในทุกข์และในสุขเราดับทุกข์นั้นได้เพื่อจิตของความปล่อยวางและความว่างเบา สิ่งสำคัญมักลอยขึ้นสูงว่างและบางเบา ไอหมอกไอเมฆทั้งหลาย ร่มเย็นให้กระแสน้ำฉันใด ซากศพทั้งหลายเมื่อเราตายจึงแข็งกระด้างฉันนั้น ดวงจิตดวงวิญญาณจึงเบาและสบาย ร่างกายนี้จึงหนักหนาและคืนสู่ผืนดิน ชัดเจน เมื่อเราระลึกถึงพุทธานุภาพได้ เราจะบรรเทาความสงสัยได้ เราจึงได้เห็นชัดเจนว่าอานุภาพของคนทั้งหลาย มักเป็นผลจากบารมีธรรมและคุณงามความดีที่คนคนนั้นสั่งสมมาพุทธเจ้าสั่งสมมา มากถึงยี่สิบอสงไขยหนึ่งแสนมหากัปสี่อสงไขยสุดท้ายหลังจากพุทธพยากรณ์ กับอีกหนึ่งแสนมหากัปเต็มกำลัง พระศาสดาเหล่านั้นเคยสละเลือดเนื้อเคยสละชีวิต เคยสละลูกเมียสละอวัยวะสละทรัพย์ทุกอย่าง เพียงปรารถนาเพียงหนึ่งเดียวคือจุดมุ่งหมายคือพระโพธิญาณอันเป็นเลิศนั้น โพธิญาณอันประเสริฐนั้น พุทธานุภาพ หรือลาภสักการะที่เกิดขึ้นจึงเป็นเพียงผลพลอยได้เล็กๆตลอดพระชนชีพทุกภพชาติของพระองค์ พระองค์นั้น เคยสละชีวิต ไม่ใช่แค่เพื่อมนุษย์ แม้นสัตว์ผู้หิวโหยพระพุทธเจ้าก็เคยกระทำ ในครั้งนั้น พระองค์เป็นหัวหน้าดาบสบำเพ็ญตบะอยู่บนภูเขาเวลาเย็นประทับนั่งรับลมอยู่บนชะง่อนผามองลงมาเห็นแม่เสือคลอดลูกใหม่ ยังออกจับเนื้อกินไม่ได้แม่เสือมันหิวโหยสุดประมาณ กำลังงุ่นง่านเตรียมจะกินลูกของมัน ดาบสเห็นดังนั้นจึงให้ดาบสเป็นบริวารไปเที่ยวหาสัตว์ที่ตายแล้วเพื่อโยนให้แม่เสือกิน แต่ บริวารยังไม่กลับมาแม่เสืองุ่นง่านเต็มทนมันเตรียมจะฆ่าลูก เนื้อสัตว์ตายในป่ายิ่งหายากไปกันใหญ่จะหาที่ไหนได้ พระดาบสโพธิสัตว์จึงตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอสละชีวิตนี้เพื่อเกื้อกูลชีวิตลูกเสือไว้ ขอแม่เสือนี้ จงได้กินเราแทนและทำรงชีวิตลูกของนางไว้ เราขอยอมตายเพื่อให้อีกชีวิตหนึ่งรอด แล้วหัวหน้าดาบสก็กระโจนจากชะง่อนผาลงไปที่เสือทันที สละชีวิต พอพระดาบสตาย แม่เสือก็ได้กินร่างนั้นจนอิ่มและมีน้ำนมดูแลลูกเป็นการต่อชีวิตต่อไป การสละชีวิตครั้งนั้น เพราะจิตนั้น อยู่ในอธิษฐานสุดท้ายว่า ขอชีวิตอันเราสละสิ้นนี้จงเป็นไปเพื่อพระโพธิญาณ สุทินังวัตเมธานัง อาสวัคยาวหัง นิพพานะปัจจโยโหตุครับ สาธุสาธุสาธุครับ บริบูรณ์ครับวันนี้ ดังนั้นในการสร้างบุญของคุณทุกคนนะครับ ถ้าไม่มีไม่เป็นไปตามโครงสร้างนี้ ผลที่ได้นั้นน้อยครับ น้อยถึงขั้นอาจจะแบบเป็นเศษเสี้ยวจากสิ่งที่คุณลงมือกระทำลงแรงลงทรัพย์ลงทุกสิ่งไป ดังนั้นเมื่อเข้าใจในฐานของการสร้างบุญแล้ว เราจึงทำบุญเพื่อความสละละและปล่อยวาง